สำหรับน้องๆหลายคนที่มีปัญหานะครับว่าเฮ้ยพอเรียนคณิตศาสตร์แล้วมันเอ้ยมันเข้าใจง่ายนะมันเข้าใจดูดูพี่เบิร์ดเฉลยทำเอ้ยมันเข้าใจง่าย แต่ว่าพอไปทำเองเอ้ยทำไมมันทำไม่ได้มันเป็นมันเป็นเพราะอะไรถ้าถ้าหลายๆคนเคยมีปัญหานี้ครับพี่เบิร์ดก็จะต้องบอกว่า ไอในการ เรียนคณิตศาสตร์เนี่ยถ้าเราดูอย่างเดียวแล้วเราแล้วเราไปคิดว่ามันมันกระบวนการทำเนี่ยมันง่ายอย่างนั้นน่ะพอไปทำจริงมันก็อาจจะมีปัญหาก็ได้ครับเพราะว่า ถ้าเราเรียนเราเรียนสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเนี่ยในการเรียนคณิตศาสตร์อะพี่อยากจะแนะนำแบบนี้ก็คือตอนที่เราทำเนี่ยเราเรียนปุ๊บเราจดเราคิดตามถ้าเป็นวิดีโอเนี่ยครับในในขณะที่ข้อเฉลยนั้นๆเนี่ยอย่าเพิ่งไปดูเฉลยก็ได้ให้ pause หรือหยุดวิดีโอไว้ก่อนแล้วเราลองทำดูก่อนนิดนึงว่าเฮ้ยเราคิดแบบนี้นะกระบวนการความคิดเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วค่อยมาดูเฉลยมันก็เหมือนว่าการเรียนรู้เนี่ยเราสามารถเรียนรู้ได้ พร้อมไปเลยสองรอบถูกปะแล้วก็ดูวิธีการคิดด้วยครับว่าไอ้วิธีการคิดของเราเนี่ยเป็นแบบนี้วิธีที่เฉลยเป็นแบบนี้แล้วมันจะมาปรับแมทใช้กันได้ยังไงบ้างแล้วเราก็คิดต่อครับว่าพอทำได้แล้ว จากขั้นขั้น step แรกเนาะทำไม่ได้เปลี่ยนเป็นทำได้พอทำได้แล้วเราก็ต้องคิดต่อครับว่าเฮ้ยแล้วมันมีวิธีที่ดีกว่านี้ไหมมีวิธีที่ทำแล้วทำได้เร็วกว่านี้ไหมอ๋อ step มันก็จะเป็นแบบนี้ครับมันก็จะเปลี่ยนจากสิ่งที่ทำไม่ได้ให้เป็นทำได้ทำได้แล้วก็จะทำให้เราทำได้เร็วขึ้นแล้วก็ทำข้อสอบได้รวดเร็วแล้วก็แม่นยำมากขึ้นนั่นเองครับก็โอเคก็เอาไอเดียมาฝากน้องๆทุกคนครับเพราะว่ามีหลายคน อ่าหลังไมค์มาว่าเฮ้ยทำไมมันทำไม่ได้มันเป็นเพราะอะไรอะไรก็อยากจะมาแชร์แบบนี้แล้วกันเพราะว่าถ้าเรียนผ่านๆไปมันก็จะเหมือนจะเข้าใจแต่พอไปทำจริงมันจะทำไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เลยให้ฝึกคิดฝึกทำเป็นระบบแบบนี้แล้วก็จะทำได้อย่างรวดเร็วขึ้นครับขอให้พัฒนาขึ้นไปในทุกๆวันเราก็จะ เข้าสู่เส้นชัยได้ง่ายขึ้นครับสิ่งที่เราจะแข่งด้วยไม่ใช่แข่งกับคนอื่นเลิกใช้คำว่าแข่งขันไปได้เลยครับสิ่งที่เราจะ ไปถึงจุดหมายได้เร็วที่สุดก็คือเราเก่งกว่าตัวเราเมื่อวานและเราจะไปได้เร็วขึ้นครับเราจะลดความต้านทานลดแรงเสียดทานอะไรมุ่งเข้าไปสู่เส้นชัยมันจะมุ่งไปตรงๆเลยครับเลิกใช้คำว่าแข่งขันไปได้เลยแล้วอันดับเราจะดีขึ้นเองได้โดยอัตโนมัติครับผมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับวันนี้สวัสดีครับ